สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกรรไกรนะครับ กรรไกรยี่ห้อชาร์กนะครับ เป็นหัวมงกุฎนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน จะคุ้มค่าไหมกับราคาจัดโปร 1,290 บาท รอดูเลยนะครับ ได้เป็นกระเป๋าสีชมพูนะครับ สีหวานสวยมากครับ เดี๋ยวดูด้านในครับว่ามีอะไรบ้างครับ ว้าว ด้านในจะมีที่ปรับนะครับ ที่ปรับกรรไกร มองเห็นไหมครับ ขอวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ ก็จะมีน้ำมันนะครับ น้ำมัน แล้วก็จะมีหวีครับ หวีซอยแถมมาให้ด้วยนะครับ มาดูตัวกรรไกรครับว่าจะสวยขนาดไหน นี่เป็นรุ่นหัวมงกุฎนะครับ เป็นขนาดความยาว 6 นิ้วนะครับ ปกติตัวนี้เขาขายกันอยู่ที่ 1,890 บาทนะครับ แต่วันนี้มีโปรโมชั่นนะครับ เหลือ 1,290 บาท รวมค่าส่งนะครับ ดูครับ เป็นงานสแตนเลสนะครับ สวยมากครับ ยี่ห้อชาร์กนะครับ เป็นงานลูกปืนครับ ลูกปืนตัวนี้จะใหญ่มากครับ ลื่นมากครับ ลื่นมาก คมมากครับ ครับ เป็นหัวมงกุฎครับ สวยมากครับ สวยจริงๆครับรุ่นนี้ ตัวนี้ 1,290 บาท รวมค่าส่งนะครับ ปกติอยู่ที่ 1,890 บาทนะครับ รุ่นนี้ ดูครับ สวยมากครับ ดูตัวฟันปลาบ้างครับ คู่หนึ่งนะครับ 1,220 บาท คุ้มค่าคุ้มราคาครับ ใช้จนลืมเลยครับรุ่นนี้ ดูครับงานครับ สวยมากครับ สวยจริงๆครับรุ่นนี้ ใครสนใจทักได้นะครับ สวยมาก เดี๋ยวให้ดูครับ หัวมงกุฎ ขนาด 6 นิ้วนะครับ สวยมากครับรุ่นนี้ใครสนใจทักได้นะครับ 1,290 รวมค่าส่งนะครับ ช่วงโปรโมชั่นนะครับหมดโปรก็อยู่ที่ 1,890 บาทนะครับรุ่นนี้ ครับสวยมาก ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ